สวัสดีค่ะทุกคน น้อยนาโนเองนะคะ วันนี้น้อยมาขุดมันหนีน้ำท่วมนะคะ มันก็ไม่ท่วมหรอก แต่ว่ามันขังนะคะ ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นเน่าแล้วนะคะ อันนี้มันอายุ8เดือนนะคะ พันระยอง9นะคะ อันนี้น้อยปลูกธรรมชาติ อันนี้ฝนกำลังตกเลยนะคะ ตอนนี้ นะคะมันเริ่มเน่ากันแล้วนะคะ อายุ8เดือนนะคะ ข้างบนนี่ไถทิ้ง เพราะว่า มันแล้งนะคะ ปลูกข้าวโพด ข้างล่าง มันระยอง9นะคะ อายุ8เดือนนะคะ ฉีด บำรุง3ครั้งเนาะ เนี่ยค่ะ มันเป็นคลองมาอย่างนี้เลย แฉะนิดนึงนะคะ วันนี้ น้ำขังนะคะ ให้ดูนะคะ อุ้ย เปียกนะคะ ถือว่าผ่านเนาะฉีด3ครั้ง แฉะแบบนี้เลยนะคะ หนักไหมคะ คนดึงหนักไหมคะ หนักอะ <laughs> ถือว่าผ่านนะคะ แฉะกันนิดนึง ฝนก็กำลังตกเลยค่ะ